สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวอยู่กับดิฉันเนริสาเนยเขียวค่ะ พบกันได้เป็นประจำทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยเวลา สิบเอ็ด โมงจนถึงเที่ยงเลยนะคะ ถ้าใครมีประเด็นข้อข้องใจโทรเข้ามาตั้งแต่ต้นรายการก็ได้นะคะ โทรเข้ามาปรึกษากันที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด ค่ะ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการเชี่ยวชาญพิเศษนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆวันทุกวันพฤหัสนะแต่พฤหัสหน้าอาจจะต้องสับ
อืม อืม อาจารย์มีภารกิจค่อนข้างเยอะ
<laughs> ติด ติด ติดหมู่นี้ก็ไปต่างจังหวัดบ่อยนะครับก็ไปเรื่อยไปเรื่อยเปื่อยโอเค
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ วันนี้มีประเด็นข้อข้องใจหลาย
อ่ะ
ๆ เรื่องเลยทีเดียวนะคะ เราจะเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์
เยอะนะเยอะเยอะ
ตอนนี้คดีพวกอาชญากรรมเยอะมากนะคะอาจารย์
ที่มันรุนแรงนี่ก็คือกรณีที่ตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้น
อืม อืม เรื่องของการปล้นเงิน
อันนี้อันนี้อันนี้หนักกว่าเรือนจำนะ
ค่ะ
หนักกว่าเรือนจำเพราะมัน
อันนี้เข้าไปมีส่วนเลยคุณเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
เป็นคนดูแลทุกข์ของประชาชน
นะฮะ
แต่เข้าไปเกี่ยวข้อง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ไม่ได้เลยวันนี้
อืม มี
ต้องตามจับ
มีทั้งตำรวจ มีทั้งทหารด้วยหรือเปล่าคะ
ทหารโอ้จริงๆนะ
<laughs> ค่ะ
ผมผมไม่ได้ว่าสถาบันนะแต่ว่าคนที่กลุ่มนั้นเมื่อเช้าเห็นภาพอีกภาพนึงก็มีสามสิบกว่าภาพก็ไม่ได้ไปตามดูกันนะเพราะไม่ไม่ได้ใส่ใจอยากจะดูเพราะดูแล้วก็หน้าตาแต่ละคนมันก็ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่อยู่แล้วนะแต่ว่าเรามานั่งมองแล้วนะครับผมมองว่า
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ
ความเป็นสัตว์ประเสริฐกับเดรัจฉานเนี่ย
อืม มันต่างกันตรงนี้แหละ
อืมนะแล้วก็
นะคะอืม
มันแบบหมูหมากาไก่มันก็ทำอะไรมันก็ทำได้นะครับเรานั่งมองนะแล้วคนที่มาออกมาโพสต์เนี่ยท่านประยุทธ์บอกข่มขืนถ้าเป็นการทำอันนี้ไม่ใช่ข่มขืนใช่ไหมถ้าไม่ใช่ข่มขืนมันก็ไม่ผิดครับ
ค่ะ อืม อื
ไม่ผิดกฎหมายครับแต่ผิดจารีตผิดศีลธรรมอย่างรุนแรงเลย
ม ค่ะ จารีตประเพณีอืมนะคะ
นะ และปกติถ้าเป็นข้าราชการนะ
อืม
ถ้าเป็นข้าราชการก็ถือว่าผิดวินัยอย่างร้ายแรง
ค่ะ คือไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้นะครับการดำรงตนเพราะข้าราชการเขาจะมีการดำรงตนของเขา
อืมอืม
ดำรงตนต้องเป็นที่น่าเชื่อถือที่น่าศรัทธาอย่างตุลาการอัยการข้าราชการพลเรือนก็เหมือนกันพลเรือนอาจจะเบากว่าตุลาการ
อืม ค่ะ อืม อื มค่ะ อืม
ตุลาการนี่หนักสุดนั้นหนักกว่าอัยการอีกนะ
หนักกว่าอีกเหรอคะคือเหมือนอยู่ในดำรงกระบวนอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแต่คุณไปทำเสียซะเอง
หนักกว่าครับ ตตุลาการเอาแค่แต่งกาย
ค่ะ อืม
เคยเห็นผู้พิพากษาผู้หญิงใส่เสื้อเปิดกระดุมไหมไม่มีแขนสั้นไม่มี
ค่ะ โอ้ ไม่เคยเห็นค่ะ ส่วนมากแต่งตัวรัดกุมกันมาก อืม
แล้วกระโปรงเนี่ยต้องเข่า
ค่ะ
เนี่ยของเขาหนักนะแล้วถ้าไม่ทำตามนี้นะ
อืม ค่ะ
โดนวินัยนะ ในของตุลาการเขาหนักมากเลย
อืม อันนี้เป็นวินัยทางวินัยร้ายแรงเลยใช่ไหมคะอืม
เออ วินัยเลยนะครับแล้วของแล้วว่าจะจะไปใส่ฮอตแพนเดินไปตลาดเดียวหวังเลยผู้พิพากษาเขาไม่ทำ
อืม อันนี้มันเรื่องเรื่องของความน่าเชื่อถือด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ใช่ครับก็เห็นและภาพที่เกิดขึ้นอัยการเขาก็ห้ามแต่ว่า
อืม อืม
ไม่เคร่งครัดนัก
ค่ะ
นะครับข้าการพลเรือนเขาก็ห้าม
อืม
ทีนี้ไอ้การไปมีภาพอย่างนี้ปรากฏเข้ามานั่งยิ้มกันสี่ห้าคนแล้วมีภาพผู้หญิงเปลือยอยู่ข้างหลัง
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวเองเปลือยกายหมดเนี่ย ผมก็มองว่าอืมใกล้ๆกับที่บ้านมีอยู่หลายตัวหมา
<laughs> นะคะ
นะเราบอกว่าความเป็นเกียรติกับมนุษย์หมดนะเราบอกศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์รัฐธรรมนูญเขียนแต่เนี่ยมันเริ่มใกล้เคียงเดรัจฉานเข้าไปทุกทีนะครับก็ฝากฝากเอาไว้ท่านจะทำอะไรมันสิทธิของท่านครับแต่เพียงแต่ว่าทำแล้วอย่าเอาออกมา
อืม อืม นะคะ ใช่ อืมแบบนี้แหละมันทำให้เสื่อมเสียงไปทั้งวงการ
นะอย่างที่บอกนะทำให้เป็นที่อับอายคือเราเนี่ยอับอายพวกคุณทำอย่างนี้เราอับอายเพราะพวกคุณหน้าด้าน
อืม ค่ะ อืม อืมนะคะคือไม่ใช่ให้เขาอับอายนะเราอะต้องอับอายเองด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เราพูดเราอับอายอ่ะ
ค่ะ
ยัง
ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของเราพอดีมีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาเลยนะคะ
เออเอาเอาสายก่อนสายก่อนเชิญเลยครับ
ค่ะนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญเลยฮะ
ค่ะคุณ กนกชนใช่ไหมคะ
กนกชนค่ะค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
มีอะไรครับ
คือคือที่บ้านนะฮะที่บ้านจะโดนถนนตัดผ่านนะฮะ
อืม
ค่ะ
ก็มีครอบครัวเดือดร้อนทั้งหมดนะแปดแปดสิบครอบครัวแล้วเขาก็ทำประชาพิจารณ์เนี่ยเขาก็มีหนังสือมาแจ้งให้ทราบเลยแล้วเขาก็ไปเอาซอยอื่นเนี่ยค่ะมามาแล้วเขาก็ต่างลงมติกันโดยที่เราไม่รู้เรื่องกันเลยคนที่
ค่ะ
อันนี้ของทางด่วนหรือทางธรรมดาครับ
โดน โดน ทางธรรมดาค่ะทางธรรมดา
อยู่แถวไหนครับประธานโทษ
ทางธรรมดาเลย
อยู่ละแยกลาดปลาเค้าอะค่ะ
แยกลาดปลาเค้า
แยกลาดปลาเค้า
ค่ะตัดไปถนน พหลพหลโยธิน
โอ
รัตน้โกสินทร์หรืออะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาออกเป็นกฎหมายแล้วยัง
ยังค่ะตอนนี้ก็ก็วันก่อนไปประชุม
อ๋อมันอยู่แค่แค่แนวการสำรวจถูกไหมครับ
สำรวจค่ะแต่ว่าเขาก็ลงประชามติกันไปครั้งที่สองที่สามโดยที่เขาไม่ได้แจ้งให้เราทราบเลย
อืม
เขาก็ไปเอาซอยอื่นมาค่ะแล้ว
ค่ะ
อ้าว
ซอยอื่นเขาก็เห็นเห็นเห็นชอบด้วยเพราะว่า
แล้วข้างเคียงล่ะ
อืม
เขาจะได้เจริญอะไรอย่างเงี้ยแต่เราโดนไปทั้งหมดแปดสิบหลังอะค่ะ
แล้วแล้วแล้วที่ดินเราข้างเคียง เราก็ไม่รู้ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ก็เขาก็รู้แต่ว่าเสียงเราส่วนน้อยก็สู้เขาไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้ากรณีนี้มันควรจะไปที่ผู้ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภา
ค่ะ ที่ไหนนะคะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาออมบุสแมน
อืมเป็นเรื่องของประชาชนกับภาครัฐ
ฮะฮะอันนี้เรื่องใหญ่
ค่ะค่ะ
นะคะอืม
อันนี้ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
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 คือตอนนี้มันยังไม่ออกกฎหมายแต่ว่าเราเดือดร้อนเราไปร้อง
ผู้ตรวจการแผ่นดิน ค่ะตอนนี้เขาเขาจะลงเขาจะเขาจะประชุมลงครั้งสุดท้ายวันที่หนึ่ง มารวยค่ะตอนนี้เราจะกลุ่มเราก็จะประชุมกันวันที่ยี่สิบนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับยื่นยื่นเปิดเปิดให้ลูกหลานเปิดเปิดเว็บของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับแล้วทำหนังสือด่วนเลย
อืม ค่ะ
นะครับว่าวันที่แล้วขอให้เขามาวันมาดูวัน
เหรอฮะ ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
ที่ลงประชามติเดี๋ยวเขาก็จะมาจัดการเองครับ
อืมหรือเดี๋ยวคุณก็สามารถที่จะโทรเข้ามาอีกรอบหนึ่งในวันศุกร์ก็ได้นะคะเพราะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
มาใช่ไหม
วันศุกร์นี้ผู้ตรวจการแผ่นดินมานะ
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อ
คะ
พรุ่งนี้คิวคิวพรุ่งนี้
ค่ะค่ะ ได้ได้ได้พรุ่งนี้จะได้อยู่บ้านดู
ใช่ก็คือสามารถที่จะร้องกับผู้ตรวจการเลยนะคะโทรเข้ามาปรึกษาได้อีกทีหนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะนี่
นะคะ
พรุ่งพรุ่งนี้นะครับเวลานี้นะ
นี่เราจะรวบรวมรายชื่อได้ไหม
โอเค
รวบรวมรายชื่อไปยื่น
ค่ะ
ครับ
สถานีอยู่ที่ไหนฮะตอนนี้
ผู้ตรวจการอยู่ตรงแถว
ผู้ผู้ตรวจการอยู่แจ้งวัฒนะ
อา
แจ้งวัฒนะ
ค่ะแจ้งวัฒนะค่ะ
อยู่แจ้งวัฒนะอาคารราชการตึก
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เอ
อืม
ค่ะค่ะ
แจ้งวัฒนะแต่ผู้แต่
ก็คือ
ค่ะค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินมาที่นี่
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะค่ะ
อ่าล้อม
จะมารับเรื่องราวร้องทุกข์เลยนะ
อ่า
ค่ะ
คะ
รับไว้ก่อนแล้วเป็นเอกสารทีหลังดีไหมครับ
ค่ะแล้วแล้วเออที่สถานีอยู่ตรงไหนฮะเนี่ยเราจะพูดถ้าเกิดเรารวบรวมไปยื่นได้ไหม
ที่ไหนนะคะสถานีเหรอคะ
สถานีสถานีเนี่ยค่ะพรุ่งนี้ตอน
อ๋อสถานีของระวังภัยอยู่ตรงตึกอ่าที
เนชั่น
ซี ไอ เอฟ อะค่ะตึกเนชั่นเก่าอะค่ะ
เนชั่นเก่าแถวไหน
เนชั่นทาวเวอร์ตรงบางนาตราดกิโลเมตรที่สี่จุดห้า
แถวไหนเอ่ย
นะคะ
แถวไหนเอ่ย
อาแถวบางนาตราดค่ะถนนบางนาตราดตรงเยื้องๆกับทาง
อ๋อค่ะค่ะเนชั่นเก่า
วัดศรีเอี่ยมอ่ะใกล้วัดศรีเอี่ยมอ่ะ
เซ็นทรัลใช่ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้ามาจากลาดปลาเค้าว่าตรงมาจากถนนพัฒนาการบางกะปิพัฒนาการพอมาถึงบางนาปั๊บเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเออ
อืม ค่ะ
เลี้ยวขวาก่อนเออเลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้ายแล้วอยู่รถกลับ
ตึก ค่ะค่ะ ค่ะค่ะถ้าไงเดี๋ยวมันโทรก็โทรเข้ามาถามรายละเอียดที่
อืม
อ่าได้ได้
เบอร์นี้ได้ใช่ไหมคะค่ะ
ได้ได้
ครับได้ครับ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวโทรเข้ามาเบอร์นี้นะคะหรือว่าเดี๋ยว
โอเค
ค่ะค่ะหลังไมค์
คุยกับน้องๆ
อ่า
นะคะจะได้ไม่รบกวนคนอื่น
ทีมงานได้นะคะ
อ้าวอ้าว
เขานะคะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
คือไอการการเวนคืนเนี่ยบางทีเขาจะต้องสำรวจแนวเขตก่อน
อืมค่ะ
สำรวจแนวเขตนี้ถ้ามันมีปัญหาก็ต้องซาวเสียงกัน
อืม
ทีนี้ท่านที่ถามมาท่านก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่ได้เอาไม่ได้ซาวเสียงซอยท่าน
ไม่ได้เซาเสียง ในตนตรงที่ถูกเวรคืนเลย
เออไปเอาซอยอื่นมาลงคะแนนด้วย
จริงๆมันไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> ต้องเอา
คือคือเราเราจะโดนเวรคืนมาตรงคนที่เซาเสียงเรา
อืม อ่าก็ต้องดูแต่ว่าจริงๆแล้วผมบอกนะแต่ว่าถ้าเป็นคนเก่าๆบางทีเขาไม่อยากเสียเสียใดที่แต่ถ้าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาให้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทำไมเขาให้รู้ไหมเพราะมันได้แพง
อืม อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ให้ราคาประเมินนะ
ค่ะ อืม
ต้องเป็นราคาตลาด
อ๋อต้องเป็นราคาตลาดเลยใช่ไหมคะ
ราคาตลาดนะ บางแปลงได้เป็นสิบล้าน
อืม
ยี่สิบล้านก็มีนี่ผมทำคดีกันอยู่เราก็เห็นศาลก็จะพยายามตีราคาตลาดให้
นะ ค่ะ
ตีราคาตลาดบางคนเขาเขาชอบเขาก็ซื้อซื้อใหม่
อืม
อยู่ไกลหน่อยมึงบังเอิญรำคาญแล้วมันอยู่ใกล้ก็ไปอยู่ไกลอันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับ
ค่ะอืม อืมแต่บางทีคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าอาจจะไม่ชอบ
คนรุ่นเก่าเขาเสียดายที่ดินที่
เป็นที่มรดกด้วยบางทีอืมอืมนะคะค่ะนะคะก็ถ้าใครยังมีประเด็นข้อข้องใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
พ่อแม่ตายายมาโอเคเข้าใจใช่ไหมอ่ะ แทรกเข้ามาได้แล้วพวกนี้ก็มาร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดินได้เลย่นะครับ
อืม ใช นะคะก็เบอร์เดิมเลยศูนย์ สอง สาม สามแปด
อ่า
สาม ห้า เก้า หกถึงเจ็ดเมื่อกี้เราเกริ่นออกมา
เรากลับไปดู
เรื่องทหารเรื่องตำรวจเช้าเหลือเกินตอนนี้
เรา ถอยกลับไปดูอีกคดีแต่ว่าเรื่องที่หนักว่านั้น
ค่ะ อืม
น่าสนใจมากเรื่องนี้ยังไม่ค่อยมีคนพูดเท่าไหร่ก็คือเรื่องของลูกตีพ่อเสียชีวิต
ค่ะ อืม เหรอคะ
และตีแม่จนบาดเจ็บเมื่อวานเมื่อวานฮะ
อืมอืม อืม
พ่อเนี่ยใช้พ่อเนี่ยบ่นเนี่ยบ่นพ่ออายุห้าสิบสี่แม่อายุสี่สิบเก้า
ค่ะ อืม
แล้วบ่นว่าลูกอายุสามสิบสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีงานทำงานการทำเป็นหลักแหล่งพ่อก็อยากให้ทำงาน
อืม ค่ะ
ลูกโกรธตีพ่อตาย แม่เขามาห้ามก็ตีแม่แม่แกล้งตาย
อืม ค่ะ จริงๆเป็นลูกนะไม่ควรบุพการีเลี้ยงกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก
อืม คือเขา ผมเข้าใจว่าคุณพ่อน่ะหวังดี
ค่ะ อืม
พ่อหวังดีแต่เพียงแต่ว่าลูกไม่เข้าใจ
ลูกไม่เข้าใจ
แต่พอตีเสร็จแล้วก็ยืนร้องไห้รอมอบตัว
อืมเพิ่งคิดได้ตอนนั้นอาจจะแบบว่าเหมือนโมโหบันดาลโทสะใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วแม่ อ่า อ่า อ่าทีเนี้ยทีเนี้ยตรงเนี้ยปกติพ่อแม่บุตรตีพ่อแม่เสียชีวิตเนี่ยนะครับเราก็ต้องมองว่ามันเป็นการ
อืม ค่ะ
ฆ่าผู้บุพการีไหม
ค่ะ
กฎหมายก็จะบอกว่า ไม่ให้เอาเหตุที่การกระทำรุนแรงอ่ะเช่น
อืม
เอ่อ เรียกอะไรบันดาลโทสะ
ค่ะ
ไอการบันดาลโทสะเนี่ยไม่นับไม่เอามาไม่
อืม ไม่ใช้
คือ ไม่นำมา
ไม่ใช้เหรอคะ
คือบันดาลโทสะได้นะแต่ไม่เอาเหตุของพ่อแม่เนี่ยมาใช้
ค่ะ
เข้าใจไหมคือถ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยโทษหนัก
ค่ะ อืม
แต่ถ้ากระทำโดยบันดาลโทสะเนี่ยนึกถึงผลธรรมดาไม่นึกถึงพ่อแม่
อืม โอ้ไม่ได้
นะก็ก็แต่ว่าก็ก็ลงโทษหนักอยู่แล้วล่ะตีตายนะ
นะคะ นะ
โดยความรู้สึกของสังคมก็หนักพอสมควร
อืมนะคะเดี๋ยวเราค้างประเด็นนี้ไปก่อนนะคะพอดีมีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาสวัสดีค่ะคุณวัน
นะครับอ่า โอเคโอเค อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณวันคะ ค่ะปรึกษาเรื่องอะไรคะ คุณวันคะ
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวสักครู่ค่ะพอดีติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่อะค่ะเดี๋ยวโทรกลับไปอีกทีค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าได้ได้
ค่ะ
ได้ได้
ได้โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
<laughs> ติดต่อเจ้าหน้าที่อ่ะโอเค
อืม
เนี่ยเอาละเรื่องนั้นก็พ่อแม่ที่คือว่ากระทำร้ายเนี่ยเอาเหตุที่เอาเหตุที่หนักกว่ามาไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้เรามานั่งดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องที่พูดถึงแพะหรือไม่แพะ
ค่ะ ค่ะ
ฝาแฝดที่ถูกจับดำเนินคดี
อืม ใช่ตอน
นะครับแฝดถูกจับดำเนินคดีก็เป็นเรื่องใหญ่โต
ใช่
มันมีประเด็นเยอะมากเรื่องนี้นะน่าสนใจตรงที่ว่าประการแรกก่อนเขาบอกว่าจับผู้ผู้น้องแต่มีบัตรประกันสังคมผู้พี่
ค่ะ อืม ผู้พี่ไม่รู้ว่ายังไงแหละทำไมน้องอยู่ๆมาเอาบัตรผู้พี่มาไว้ในตัว
นะ ไม่รู้แหละ แล้ว แล้วทีนี้ทีแรกแม่เขาบอกว่าแม่เขาบอกว่าตอนไปแจ้งแม่เขาไปแจ้งตำรวจแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ตำรวจก็บอกว่าไม่เชื่อ
อืม
ตำรวจที่รู้จักก็มาบอกแต่ร้อยเวรก็ไม่เชื่อเขาว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีหลุดมาคำหนึ่ง
อืม
บอกตำรวจก็ถามว่ามีห้าแสนไหม
ค่ะ
อืม
อ่า
พอบอกมีห้าแสนไหมเท่านั้นแหละครับตำรวจใหญ่บชผบชผบชพหนึ่งนะรักษาการก็ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีหาว่า
อืม ค่ะ
แม่ของแฝดเนี่ยหมิ่นประมาทจริงๆผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับผมก็พูดมาหลายครั้งแล้วล่ะผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเราเป็นข้าราชการนะ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าชาวบ้านเขาจะเข้าใจเราผิด คือผมฟังแล้วเนี่ยห้าแสนเนี่ยผมไม่ไม่ผมยังไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ตำรวจเขาเรียกร้องหรอกเพราะถ้าดูสภาพนะเราพูดตรงไปตรงมานะถ้าดูสภาพผู้ต้องหาดูสภาพของแม่เรียกห้าแสนนะไม่ได้ตังค์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมอาจจะถามเฉยๆใช่ไหมคะ
ถามเรื่องประกันตัวหรือเปล่า
เอาแบบว่าคิดแง่ดีๆอาจจะแค่เรื่องของหลักทรัพย์อืม
อ่ามีมีหลักทรัพย์ ประกันตัวไหมอ่าแต่ไม่ได้พูดเพียงแต่ตำรวจถามว่ามีห้าแสนไหมถ้าไม่มีก็โอเค
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อ่าเขาว่าอย่างนี้
อืม
นะครับทีนี้ตำรวจก็จะไปฟ้องตำรวจใหญ่ก็จะไปฟ้องผมว่าปล่อยให้ชาวบ้านเข้าใจผิดนะเราเป็นส่วนราชการนะกราบเรียนท่านผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจนะครับแต่ว่าผบตรท่านก็ออกมามามาแนวแนวที่เราเสนอกันว่าจริงๆแล้วจะไปดำเนินคดีเลยเขาไม่เข้าใจก็ทำให้เขาเข้าใจเสีย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะคืออธิบายกัน
ว่าคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะมันคง
อืมค่ะ
ถ้ามองแล้วป้าคนนี้แกก็คงไม่ได้มีเจตนาที่จะหมิ่นประมาทตำรวจนะแต่พูดประเด็นนี้
อืม ก็คือ